เอา อะไรมาแล้วครับพี่น้องอะไรมาแล้ว
เออไปช่วยใส่ละแล้วจอบแล้ว
โอ้มีของใช่ไหม รอดตายเลยทีนี้
เฮ้ยใครปุ๊บแม
เฮ้ย
่
น้ำมันเฮียน้ำมันเฮีย
นี่แหละที่เหลือนี่ใส่
เติมเข้าไปอีก เติมรูไหนพี่รูนี่ป่ะ
เดี๋ยวค่อยเติม
บ่
ไว้ให้ประกบก่อน
นี่ครับโอ้ใจชื้นขึ้นมาเลยครับงานนี้
มูน็อตวะมูน็อตนี่
ยิ่ง กลัวอยู่ กลัวว่าโทรมาบอกไม่มีของโอ้ย
ตัด2 เมตร
อะไร
<laughs> งานเข้าเลยนะ
ท่องเที่ยวอ่ะ
ไอ้คัดครับ ครับ
นี่ตัดทำอะไร
คัดหน้าคอมแอร์ นี่แล้วมาแล้ว ได้ของมาแล้วครับ เอาละทีนี้เย็นฉ่ำแน่นอน เย็นฉ่ำลำน้ำมูลครับ ของเดิมจับไม่ปล่อย นี่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องชาวสิงห์รถบรรทุกเฮาเด้อ ผู้ใดคอมแอร์ใดชาร์จพัง
50 บาท
คอมพังไดชาร์จพังไฟไม่มาน้ำมันหมดไม่ต้องมาที่นี่นะครับ <laughs> น้ำมันหมดไปปั๊ม <coughs> แต่ถ้าเกี่ยวกับระบบไฟสายพงสายพานแอร์มาได้เลยที่นี่ครับ
นี่เราฟิวเรื่องตลอด
นี่เลยช่างชายครับ อยู่ตรง
อันนี้ก็
ก่อนถึงแยกกระสังครับก่อนถึงแยกละกานะ
ตัวชีวิตเนี่ยเนาะ
ก่อนถึงแยกละกาแค่
อ๋ออันนี้ก็อันนี้ก็สายดินนี่ก็
ประมาณสัก น่าจะ200 เมตร300 เมตรเนี่ยตรงนี้ไปนี่นะครับจากตรงนี้ไปแยกละกานะครับ
โอ้ตอน50 บาท
แต่ถ้ามาจากฝั่งที่เราวิ่งงานกันก็เลยปั๊มเอสโซเล็กมาครับอยู่ฝั่งเดียวกับปั๊มเอสโซเล็กเลย นะ นี่ครับร้านพี่แกครับ ผมตอนนี้ก็รอบที่2ที่ผมเข้ามาใช้บริการ ส่วน เสียหนึ่งก็ใช้บริการไป2รอบเหมือนกัน นี่ครับ
โอเคตอกทั่วโอ้ตอกตัดต่อ
รอบแรกของผมนี่จะเป็นชุดไฟเลี้ยวพัง รีเลย์ไฟเลี้ยวพังครับแต่มารอบนี้ก็ แอร์พังครับตอนนี้ก็ นี่ครับใช้บริการพี่แกอีกแล้ว เอา เกิดอะไรขึ้นอีกนะครับกับซูโม่ ซูโม่ครับ โอกาสเป็นของคนที่พร้อมเสมอนี่แน่นอนมากอันนี้ใช่เลย มารอดูกันว่าคันนี้เกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็ สายพานครับ ส่วนตัวนี้สายพานแอร์อันนี้สายพานเครื่องครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง สายพานเครื่องนี่หมดสภาพจริงๆครับ ดูการแตกลายงา <laughs> นี่ครับ แตกลายงาหมดแล้วนี่ ร่องมันแตกหมดเลยครับ ไหนๆก็ทำแล้วก็เลยทำให้หมดไปเลยเปลี่ยนให้หมดไปเลยนะ จะได้ดีขึ้นครับ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนะ สรุปแล้วก็มีของนะมีของ ซูโม่มาทำอะไรยังไม่รู้ หลังจากที่เมื่อกี้ลุ้นอยู่พักใหญ่ครับว่าจะมีของไหมสุดท้ายแล้วก็ต้องมีจนได้ ถ้าไม่มีนี่ตายเลย รับรองผอมแน่นอนเลย <laughs> กว่าพี่เขาจะสั่งอะไรให้กว่าของจะมาเลย <laughs> เมื่อกี้เท่าแก่ตินก็แวะมาแล้วครับรีบครับรีบไปดู ดูรถ รีบไปดูรถครับ ไปธุระต่อด้วยนะ ก็เลยแวะเอาตังมาให้ครับตังค่าวิ่งงานเอามาให้ ส่วนของผม รับพันทองแดงด้วยครับนี่ ให้ผมถือเดินออกไปตอนฝนตกผมไม่กล้าถือแล้วครับนี่ <laughs> ต่อให้ไม่ได้สาบานก็ไม่รอด สายล่อฟ้าอย่างดี ทองแดงครับ เรียบร้อยพี่น้อง แจ่มจะหลับแล้ว มันติ้วๆเลย
เลย คือจบอะไรมาเริ่มว่าจ่ายไปที่ลม
ว้า <laughs> ลืม <laughs>
มองว่าไปใจ
นี่
มัวมัว
ตอนนี้ก็จะยึดแน่นครับยึดแน่น ชุดหน้าคลัตช์ครับ
ไฟจะเทเทอร์โบ
แจ๋วที่นี่เรียบร้อยเย็นจำแน่เย็นฉ่ำแน่ หมุนติ้วๆเลย เมื่อกี้นี่นิ่งสนิท เหมือนเบรกติดเลย
แน่ วิลลี่ดุย
<laughs>
อ้าว
เรียบร้อย
โอ้โหเรามีแกนมาที่ไหน แล้วด้วย ฮะ แล้วแม่พ่อ
นี่ครับ เดี๋ยวทีนี้ก็จะเอาไปใส่ครับ <laughs> หนุนขอนครับหนุนขอน นี่เดี๋ยวอีกหน่อยนี่ถอนตอของแท้แน่ทีนี้ พอทำเสร็จนี่เขาเรียกว่าถอนตอดิของแท้เลย โอ้ อ้าวล็อกเกียร์เลย ดับเครื่องล็อกเกียร์เลย
ใจเยอะๆหน่อยเดี๋ยวมัน
<laughs> ทุกอย่างไม่มีความแน่นอนหรอก แอร์พัง เหมือนกันเลย โอ้นี่ครับเครื่อง โอ้เครื่องยังสวยอยู่เลยเนาะ เท่าไหร่เครื่องตัวนี้175ป่ะ185เครื่อง HO7C ครับ185แรงครับ ซูโม่ครับผม สภาพเครื่องยังสวยคัสซียังสวยอยู่เลยครับ รักษาดีนะเนี่ย อ่ะ จึงดับครับ แล้วเสียงลมอะไรอ่ะ อ๋อเสียงพัดลม
ลมแรง
โอ้พัดลมแรงดีเลย <laughs> โอ้พัดลมเป่าแรงดีมากเลย อันนี้ วิ่งหมู่บ้านบ่ วิ่งงานหมู่บ้าน นี่ครับน้องเขาก็มาทำแอร์เหมือนกันครับ ไม่รอดเหมือนกันครับผมอากาศอย่างนี้ฮะ <laughs> ไม่มีรอด นะครับ แต่ว่าระบบเครื่องนี่ไม่มีปัญหาหรอกครับรถ6ล้อส่วนมากจะมีปัญหาเฉพาะพวกแอร์นะ มีปัญหาเฉพาะแอร์กับไอ อะไรนะ สายพานแค่นั้นแหละนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่หลักๆเลยนี่6ล้อนี่กับแอร์นี่เป็นเรื่องคู่กันเลยครับ วันนี้ก็จะใส่แล้วนะครับนี่ จะใส่แล้ว เดี๋ยวเราก็ค่อยมาติดตามอีกทีนึงนะครับหลังจากที่น้องเขาใส่เสร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผม เราจะมารอดูว่าแอร์มันจะเย็นไหม เราค่อยมารอลุ้นกันครับสายพานก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับ